นี่ เออ นี่เจ้าจั่ง
บ่ต้องกิ้ง
บ่ต้องกิ้ง เจ้าจึ้งในนี่เลยนี่
เออ
เออ มันสิเป็นแหลม เออ หักเข้ามา หักเข้ามาทางนี้บัดนี้
โอ้ เขาเฮ็ดก้อนน้อยก้อนใหญ่เขาเฮ็ดก็ให้ได้นะ
โอ้
อันนี้นี่แม่นบ่
แม่นเนี่ย อันแม่บ่ต้องอันนี้ เออ นี่เจ้าจั่ง
บ่ต้องกิ้ง
บ่ต้องกิ้ง เจ้าจึ้งในนี่เลยนี่
เออ
เออ มันสิเป็นแหลม เออ หักเข้ามา หักเข้ามาทางนี้บัดนี้
โอ้
หักเข้ามาเลยบัดนี้ มันสิเป็นแหลมเลยทันที
โอ้
ถ้าเจ้าบ่อยากอันนี้เจ้าก็ม้วนเลยนี่ โอ้ บ่อยากตัดเจ้าก็ม้วน
เข้าใจแล้ว
แล้วเจ้าก็หักลงไปหาเจ้าของบัดนี้
โอ้ เข้าใจแล้วนี่
ถ้ามันยาวโพดเจ้าก็เหน็บเข้าไป เจ้าก็เหน็บเลยบัดนี้ บ่อยากตัดก็เหน็บเข้าไปเลย
ตัด ตัด ตัดเนาะ
เออ ตัดเจ้าก็ตัด ตัดแล้วก็เหน็บเลย
โอ้ เป็นแล้วค่ะ อันนั้นสิไว้เบิ่งตัวอย่าง
เออ เขาเป็นคนเฮ็ดให้ข้อย เหน็บเข้าไปเลย มันยาว บ่แม่ ถ้ามันยาวแม่ก็เฮ็ดแนวนี้ พับแล้วก็เหน็บเข้าไปเลย เหน็บเข้าเลยนี่ ยัดเข้าไปบัดนี้ ยัดเข้าไปบัดนี้ ยัดเข้า บ่ ยัดเข้าให้มันถืกหูนี่ เออ ยัดเข้าไป หั่นแหละ แค่นั้นแหละ
บีกเลย
หั่นแหละ งามบ่
เอาเด้อ ตอนข้าวเดียวไป
เมื่ออะไรแม่
ตัวเก่งกว่า ตาจะมา